ชาดกว่าด้วยความเมตตา อรรถกถา เสยยชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน เมืองสาวัตถี แคว้นโกศล พระราชาที่ปกครองแคว้นในตอนนั้นคือพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่ผู้คนโดยทั่วไปมักออกพระนามว่าพระเจ้าโกศล พระเจ้าโกศลเป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงอุปถากพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์พุทธสาวกเป็นอย่างดี มักจะนิมนต์ให้ไปรับภัตตาหารที่พระราชนิเวศบ่อยๆ แคว้นโกศลในยุคนั้นก็เจริญรุ่งเรืองมาก พระราชามีคณะอำมาตย์คอยปฏิบัติหน้าที่แทน และมีคณะปุโรหิตคอยถวายคำปรึกษาในเรื่องต่างๆ ซึ่งในบรรดาอำมาตย์ของพระเจ้าโกศลนั้น มีอำมาตย์บัณฑิตอยู่คนหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจ ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าโกศลอยู่เสมออำมาตย์ผู้นี้เป็นผู้ที่ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรมอันดี รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย ลุล่วง เรียบร้อย พระเจ้าโกศลจึงอวยยศและพระราชทานรางวัลยิ่งใหญ่หลายครั้ง จนเป็นที่อิจฉาของอำมาตย์นิสัยพาลทั้งหลาย เมื่ออิจฉาและพวกมากกว่า พวกอำมาตย์พาลจึงหาทางกลั่นแกล้ง เมื่อแกล้งไม่สำเร็จจึงยืมมือพระเจ้าโกศลเป็นผู้ทำลายอำมาตย์บัณฑิตนั้น ด้วยการพากันพูดใส่ร้าย และพูดยุยงบ่อยๆ จนพระเจ้าโกศลหลงเชื่อโดยไม่ได้พิจารณาให้ดีซะก่อน ในที่สุดพระเจ้าโกศลก็สั่งให้จองจำอำมาตย์บัณฑิตด้วยโซ่ตรวนและขังเดี่ยวไว้ในเรือนจำ เมื่ออยู่ในเรือนจำคนเดียว ยิ่งสงบอำมาตย์ผู้มีศีลได้พิจารณาสังขารทั้งหลายด้วยจิตอันแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเป็นสมาธิ ในที่สุดก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ครั้นต่อมาเมื่อพระเจ้าโกศลได้ไตร่ตรองแล้วก็ทรงทราบว่าอำมาตย์บัณฑิตนั้นไม่มีความผิดจึงมีรับสั่งให้ถอดโซ่ตรวนและเลิกจองจำ แล้วก็ทรงพระราชทานยศให้อำมาตย์ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เมื่อออกจากเรือนจำแล้ว อำมาตย์บัณฑิตจึงนำดอกไม้ธูปเทียนของหอมทั้งหลายไปบูชาพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวัน เมื่อถวายบังคมและนั่งในที่อันควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว พระพุทธเจ้าได้ทักทายและสอบถามถึงเรื่องที่อำมาตย์ได้รับโทษโดยไม่มีความผิด ทำให้เสียเวลาไปช่วงหนึ่ง อำมาตย์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์ถูกจองจำ ข้าพระองค์ได้นั่งพิจารณาสังขาร จนบรรลุโสดาปัตติผล ข้าพระองค์ได้ทำให้เวลาที่เสียไปนั้นเกิดประโยชน์แล้วพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า อุบาสกไม่ใช่แต่ท่านเท่านั้นที่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ในกาลก่อนบัณฑิตทั้งหลายก็ได้กระทำเช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีที่มีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ถึงสิบสองโยชน์ พระองค์มีพระโอรสที่ถือกำเนิดจากพระอัครมเหสีพระองค์หนึ่ง พอพระโอรสเจริญวัยก็ได้ไปศึกษาจนสำเร็จสัพพศิลปวิชาที่เมืองตักกศิลา เมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้ว พระโอรสก็ดำรงอยู่ในราชสมบัติสืบต่อ พระราชาพระองค์ใหม่ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรมทรงเป็นผู้บำเพ็ญทาน รักษาศีลห้า และรักษาอุโบสถกรรม วันหนึ่งมีข้าราชบริพารที่เป็นบาทบริจาริกาได้มากราบทูลว่าถูกอำมาตย์คนหนึ่งของพระองค์ทำการจาบจ้วงภายในพระราชวัง พระเจ้ากรุงพาราณสีจึงทรงสอบสวนด้วยพระองค์เอง เมื่อทรงทราบความจริงแล้วว่าอำมาตย์มีความผิดจริง จึงมีรับสั่งให้ถอดยศอำมาตย์ผู้นั้น และให้ออกจากพระราชวังไปพร้อมกับทรัพย์สินจำนวนหนึ่งเพื่อเอาไปตั้งตัว แต่อำมาตย์ชั่วผู้นั้นก็ไม่ได้สำนึกผิดและไม่ได้ไปทำมาหากินอะไร เขาได้ไปเป็นอำมาตย์ของพระราชาอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างจากเมืองพาราณสี ด้วยจริตและศีลที่เสมอกันของอำมาตย์ชั่วกับพระราชาโจร อำมาตย์ชั่วนี้ก็กลายเป็นอำมาตย์คู่พระทัยของพระราชาโจรได้อย่างง่ายดาย อยู่มาไม่นาน อำมาตย์ชั่วก็ได้กราบทูลปลุกปั่นให้พระราชาโจรไปยึดเมืองพาราณสี เมืองที่มีกษัตริย์ปกครองด้วยทศพิธราชธรรม ซึ่งก่อนที่พระราชาโจรจะยกทัพไป ก็ได้ส่งคนไปทดสอบความดีของพระเจ้ากรุงพาราณสีอยู่ถึงสามครั้ง เมื่อเห็นว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีเป็นคนดีมีศีลธรรมจริง พระราชาโจรจึงกรีธาทัพยกไปหมายจะยึดเมืองพาราณสีทันที ฝ่ายเมืองพาราณสีเมื่อมีทัพมาประชิดอาณาเขต ทหารชั้นผู้ใหญ่ก็ได้มากราบทูลพระเจ้ากรุงพาราณสีเพื่อขออนุญาตจัดทัพไปต่อสู้และจับตัวพระราชาคู่อริมา แต่พระเจ้ากรุงพาราณสีทรงห้ามไว้ เพราะพระองค์ไม่ต้องการให้ทหารและประชาชนต้องมาบาดเจ็บล้มตาย และไม่ต้องการได้ราชสมบัติของใครด้วยการยึดมา เมื่อทัพของพระราชาโจรเข้ามาถึงพระนคร เหล่าอำมาตย์ก็ได้ไปกราบทูลขออนุญาตพระเจ้ากรุงพาราณสีเพื่อจัดทัพไปสู้อีก แต่พระองค์ก็ทรงตรัสห้ามไว้ และบอกให้อำมาตย์เปิดประตูเมืองทุกประตู แล้วพระองค์เองก็ไปประทับนั่งบนบัลลังก์ในท้องพระโรง แวดล้อมด้วยหมู่อำมาตย์ที่นั่งอย่างสงบไร้ซึ่งศาสตราวุธใดๆ พระราชาโจรบุกเข้ามาได้อย่างง่ายดาย ขึ้นไปยังปราสาท สั่งให้จับพระเจ้ากรุงพาราณสีและอำมาตย์ที่แวดล้อมอีกหนึ่งร้อยคนจองจำด้วยโซ่ตรวนและให้ไปขังไว้ในเรือนจำ พระเจ้ากรุงพาราณสีประทับนั่งในเรือนจำ ทรงแผ่เมตตาให้แก่พระราชาโจร ทำฌานให้เกิดขึ้น โดยมีเมตตาเป็นอารมณ์ และด้วยอานุภาพของพระองค์พระราชาโจรก็เกิดความเร่าร้อนขึ้นทั่วสรีระ ประหนึ่งถูกคบเพลิงในยมโลกลวกลน พระราชาโจรกำลังถูกมหันตทุกข์เข้าครอบงำ จึงตรัสถามกับพวกราชบุรุษที่ยังเหลืออยู่ในท้องพระโรงว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราจึงร้อนขนาดนี้ พวกราชบุรุษกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ นั่นเพราะพระองค์ให้ขังพระราชาผู้มีศีลไว้ในเรือนจำ ทุกข์นี้จึงเกิดขึ้นแก่พระองค์พระเจ้าข้า พระราชาโจรเมื่อได้สดับดังนั้นก็นิ่งไป แล้วจึงรีบเสด็จไปที่เรือนจำเพื่อขอขมาต่อพระเจ้ากรุงพาราณสี พร้อมทั้งตรัสคืนราชสมบัติให้ และมีปฏิญญาว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจะเป็นผู้ปกป้องเมืองพาราณสีจากอริราชศัตรูเอง จากนั้นก็มีรับสั่งให้ลงอาญาอย่างหนักแก่อำมาตย์ชั่ว ณที่เมืองพาราณสีแห่งนี้ แล้วพระองค์ก็เสด็จกลับไปยังเมืองของตนเอง พร้อมทั้งกองทัพที่ยกมา เมื่อผ่านเรื่องราวร้ายๆไปแล้ว พระเจ้ากรุงพาราณสีประทับนั่งบนบัลลังก์ภายใต้เศวตฉัตรในท้องพระโรงอันอลงกต พระองค์ทรงปราศัยกับหมู่อำมาตย์ที่นั่งห้อมล้อมอยู่ว่า คนที่คบหากับผู้ประเสริฐก็ได้ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของความประเสริฐด้วย เรามีเมตตา มีไมตรีกับพระราชาโจรคนเดียว ทำให้ทุกคนปลอดภัย ไม่ต้องรบพุ่ง ไม่ต้องล้มตาย เพราะฉะนั้น คนคนเดียวเมื่อสมานไมตรีกับผู้อื่นทั้งมวลด้วยเมตตา ภาวนา เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะได้ไปสู่สวรรค์ เมื่อพระองค์พรรณนาคุณของภาวนา อันประกอบด้วยเมตตาแก่มหาชนแล้ว ก็ทรงสละราชสมบัติเสด็จเข้าป่าหิมพานต์บวชตนเป็นฤาษี เพียรฝึกปฏิบัติตนจนได้ซึ่งอภิญญาและสมาบัติ เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระราชาโจรในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนพระเจ้ากรุงพาราณสีได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า